ขออยู่บ้านเลี้ยงลูกดีกว่า
คุณแม่คะเชิญโรงเรียนค่ะวันนี้ลูกโดดเรียน
เพศชายบอกว่าเฮ้ยไอเดี๋ยวไออยู่บ้านเลี้ยงดูลูกเอง แล้วให้เพศหญิงไปทำงานเรายอมหรือไม่ยอมครับ
แต่ด้วยความเป็นจริงเราไม่เคยได้ยินใครพูดอย่างนี้เลย
แต่บางที
ตั้งแต่แรกจะตกลงกันว่าคนนึงอ่ะควรจะมีอาชีพที่มั่นคงนะ อีกคนนึงอยากไปทำอะไรก็ทำแล้วก็ให้เวลากับลูกไป
เราก็ยังจะขอค้านว่าเราขออยู่บ้านเลี้ยงลูกดีกว่า ผู้ชายอะค่ะ มันจะมีจุดเล็ก ๆ น้อยๆที่เขาไม่สามารถเข้าถึงลูกได้ บางครั้งเขาคิดกว้างเกินไป แล้วบางครั้งลูกยังเป็นเด็กเขาจะต้องวิ่งไปแล้วเดี๋ยวจะล้มนะ หรือจะอะไร แต่คือคนเป็นแม่ค่ะ เราจะรู้สัญชาตญาณเลยว่าเราจะรีบวิ่งจับและ โดยที่พ่อก็ยังยืนเอื่อยอยู่ ก็ปล่อยล้มไปสิ
ถ้าผู้ชายเป็นคนที่ออกไปหาเงินนอกบ้านแล้วเรายอมเลี้ยงลูก ผู้ชายก็อาจจะคิดว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ไปไหนหรอกเพราะเขาเป็นคนหาเงิน ยังไงก็ต้องอยู่กับเรา หมายคิดว่าถ้าเราออกไปทำงานเราก็จะเหนือกว่า <laughs> นิดนึง
ไม่ให้เขาเลี้ยงแน่นอนเราอยากเลี้ยงเองเพราะว่าการเลี้ยงลูกมีความสุขการได้สอนการบ้านทุกวันได้สอนเขาท่องศัพท์ทุกวันไม่รู้สิเวลาเราเลี้ยงลูกเราเห็นลูกจะเนิดเราเห็นเขาคว่ำได้มันทุกอย่างมันดูน่าสนใจไปหมดเลยเหมือนเราเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือบางครั้งครูโทรมาคุณแม่คะเชิญโรงเรียนค่ะวันนี้ลูกโดดเรียน <laughs> มันมีความอบอุ่นมันมีความตื่นเต้นและในขณะเดียวกันน่ะในความสุขและความตื่นเต้นนั้นน่ะเราได้มอบความรัก